สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระเจ้าทรงรักทุกคน ผมขอนำความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ผ่านทางจดหมายของนักบุญเปาโลถึงชาวโรมในบทที่ 8 ข้อ 31 ถึง 39 และพระวรสารของนักบุญลูกา ในบทที่ 9 ข้อ 23 ถึง 26 อันเป็นภารกิจแห่งความรักขององค์พระเยซูเจ้า มาแบ่งปันแก่ทุกท่าน เพื่อเป็นกำลังใจแก่กันและกัน ในการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ สำหรับการดำเนินชีวิต ทั้งฝ่ายร่างกายและฝ่ายจิตใจ สุขภาพร่างกายที่อาจจะเจ็บป่วย จิตใจที่อาจจะวิตกกังวล คิดทบทวนถึงชีวิตคิดทบทวนถึงความห่วงใยลูกหลาน ก็ก่อให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นการที่จะรวมใจกัน มาเป็นกำลังใจแก่กันและกัน จึงเป็นหนทางที่จะ ช่วยเหลือเราทุกคนในการที่จะเดินต่อไปก้าวไปด้วยกัน ในความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า ในการภาวนาร่วมกัน ในสายประคำอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งของพระแม่มารี ในการร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ ในการทำกิจเมตตาต่างๆ ตามแต่โอกาสและก็ในการสังกัดคณะต่างๆองค์กรฆราวาสแพทย์ธรรมต่างๆ สุดแท้แต่ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงเรียกให้เราได้เข้าอยู่กับหน่วยงานใดองค์กรใด เป็นพระประสงค์และเป็นพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งหมดที่พระองค์ทรงมีพระญาณสอดส่อง ดูแลเราทุกคนให้เราเหมาะสมกับ การงานที่จะต้องกระทำให้เราเหมาะสมกับสถานที่ที่เราควรจะอยู่นะครับวันนี้ในนักบุญเปาโลถึงชาวโรมในบทที่ 8 ก็ได้เห็นถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทรง ส่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ มาเป็นแบบฉบับให้กับมนุษยชาติได้เรียนรู้ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า มีความรักเช่นไรต่อเขาทุกคนให้เรียนรู้ว่าองค์พระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าแท้และมนุษย์แท้ท่านได้รับการตอบรับหรือได้รับการปฏิเสธอย่างไร กับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงให้อำเภอใจแก่มนุษย์ทุกคนในการเลือกที่จะเชื่อในองค์พระเยซูเจ้าหรือเลือกที่จะไม่เชื่อก็ได้ ดังนั้นสิ่งเดียวที่คริสตชนต้องมีก็คือต้องมีความเชื่อที่มั่นคงต้องมีความวางใจและมีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยอาศัยแบบฉบับขององค์พระเยซูเจ้า วันนี้ในตอนท้ายของจดหมายถึงชาวโรม นักบุญเปาโลก็ได้เขียนไว้ว่า ไม่มีสรรพสิ่งใดๆจะพรากเราได้จากความรักของพระเจ้า ไม่มีสรรพสิ่งใดๆจะพรากเราได้จากความรักของพระเจ้า ซึ่งปรากฏในพระคริสตเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ซึ่งปรากฏในพระคริสตเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา นี่คือความรักแท้จริง ความรักที่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ทรงต้องการที่จะพรากจากเราทุกคน ขอเพียงให้เราเลือกที่จะเชื่อรักพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ดำเนินชีวิตตามแบบฉบับขององค์พระเยซูเจ้า เป็นต้นในวันนี้พระวสารของนักบุญลูกาที่องค์พระเยซูเจ้าทรงตรัสกับทุกคนว่า ถ้าผู้ใดอยากติดตามเราก็จงเลิกนึกถึงตนเอง แบกไม้กางเขนของตนทุกวันและติดตามเรา นี่คือเป้าหมาย นี่คือ พระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าผ่านทางพระเยซูเจ้า ถ้าอยากติดตามพระเยซูเจ้าก็ต้องเลิกนึกถึงตนเอง และแบกไม้กางเขนของตนทุกวันตามพระองค์ไป ไม้กางเขนของเราแต่ละคนสั้นยาวไม่เท่ากัน ไม้กางเขนของเราแต่ละคนเปลี่ยนแปลงไปในทุกวันเวลา ฤดูกาลเปลี่ยนโลกเปลี่ยน สภาวะจิตใจเหตุการณ์ต่างๆของมนุษย์ก็เปลี่ยน การแบกกางเขนของเราแต่ละวัน ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปต้องแบกทุกวัน หนักบ้างเบาบ้าง จะต้องพบเจอกับปัญหาและอุปสรรคใด ต้องคิดถึงองค์พระเยซูเจ้า มองที่องค์พระเยซูเจ้า กางเขนของเราก็จะทนได้ อ่อนนุ่ม สามารถที่จะแบกได้ เพราะว่าเรามีความรักต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ว่าจะปัญหาทางฝ่ายกายและฝ่ายใจ ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ลูกก็ยินดีที่จะรับแบกกางเขน เหมือนกับที่องค์พระเยซูเจ้า ทรงรับแบกกางเขนในวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์ เราจะเห็นว่าระหว่างทางพระองค์ทรงรับทรมานทั้งฝ่ายกายและฝ่ายใจ ต้องแบกกางเขนที่หนักแสนหนัก เหนื่อยแสนเหนื่อย เหนื่อยกายไม่ว่ายังเหนื่อยใจอีก ถูกเยาะเย้ย ถูกถากถาง ถูกถมน้ำลายรด ถูกสบประมาทสารพัด แต่องค์พระเยซูเจ้า ทรงเรียนรู้แล้วว่าพระองค์ทรงลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ โดยมีวัตถุประสงค์ใด พระองค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนเอาชนะปัญหาและอุปสรรค พระองค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้ให้อภัยแก่ผู้ที่ไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไรลงไป ดังนั้นชีวิตถ้าเราเลิกนึกถึงตนเอง ปล่อยวางตนเองไว้นำองค์พระเยซูเจ้ามาเป็นศูนย์กลางในชีวิตนำองค์พระผู้เป็นเจ้ามาเป็นศูนย์รวมความรักในชีวิต ชีวิตก็จะเบาสบายเดินไปได้ในทุกเส้นทางเดินไปได้ในทุกๆเหตุการณ์ที่อันอาจจะเกิดขึ้นทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวแต่ให้เชื่อแน่ว่าทุกๆเหตุการณ์ในชีวิตปัญหาและอุปสรรคต่างๆจะผ่านพ้นไปได้เพราะว่าเราวางไว้ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงคอยช่วยเหลือเรานำทางเราป้องกันเราได้ในทุกๆปัญหาและอุปสรรคขอเพียงเราเชื่อวางใจและรักในพระองค์แต่เพียงพระองค์เดียว นะครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกๆท่านสำหรับการดำเนินชีวิตในวันนี้นะครับส่วนพี่น้องต่างความเชื่ออื่นๆนะครับ การก้าวเดินในเส้นทางชีวิตแม้แต่จะมีปัญหาอุปสรรคใดๆก็อย่าลืมว่าสิ่งสำคัญการให้กำลังใจแก่กันและกัน การที่จะคอยประคับประคองกันเป็นผลดีที่เกิดขึ้นทั้งผู้ให้และผู้รับก็เป็นความสามัคคีความเป็นหนึ่งเดียวกันในการดำเนินชีวิตสังคมก็จะมีความสุขสังคมก็จะสงบสุขสันติภาพก็จะเกิดขึ้นในชีวิต ก็ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ